ถ้าวัวไม่ค่อยกินหญ้านะคะ อาหารข้นหรือหัวอาหารก็ไม่กิน แล้วก็มีการถ่ายพยาธิยาบำรุงวิตามิน แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นยังผอมโทรมอยู่เนาะเราก็ไม่กินอาหารอยู่ทำยังไงได้บ้างบางทีเนี่ยในวัวกลุ่มนี้คือเขามีปัญหาตั้งแต่เขาไม่กินอาหารเลยเนี่ยอันเนื่องมาจากพฤติกรรมของเขา เราก็อาจจะต้องมานั่งพิจารณาในเรื่องของการคัดทิ้งนะคะแล้วก็หาวัวตัวใหม่เข้ามาเลี้ยงหาสารเสริมก็ได้ค่ะ มาสารเสริมพวกกลุ่มพวกกระตุ้นการกินเนาะสารกลิ่น นะคะหรือตัวช่วยเสริมรสชาติเนาะรวมถึงตัวที่เพิ่มความอูมามิอย่างเงี้ยก็เอาลองเอามาเสริมให้เขาดูว่าเขากินได้ดีหรือเปล่า หรือนอกจากถ่ายพยาธิยาบำรุงแล้วก็พวกวิตามินเงี้ยมันก็ยังมีกลุ่มอื่นอีก อย่างตัวของโบลัสที่เป็นพวกวิตามินแร่ธาตุรวมอย่างเงี้ยก็ลองกรอกเอามาดู เอามากรอกดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง และอย่างโบลัสเองเนี่ยมันก็มีหลายสูตรเนาะสูตรกระตุ้นการกินก็มีกรอกไปครั้งเดียวเนี่ยซึ่งถ้าเราแก้ปัญหาหมดทุกทางแล้วเขายังไม่กินอาหารอยู่อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องตัดใจปล่อยเขาแล้วก็หาตัวใหม่เข้ามาทดแทนค่ะ